ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงของฝรั่งเศสกล่าวถึงกฎหมายปฏิรูประบบบำนาญฉบับใหม่ของฝรั่งเศสซึ่งประเด็นสำคัญคือการเพิ่มอายุเกษียณจาก หกสิบสอง ปีเป็น หกสิบสี่ ปีส่งผลให้เกิดการประท้วงทั่วประเทศและสถานการณ์ทวีความรุนแรงเมื่อมาครงให้นายกรัฐมนตรีอลิซาเบธบอร์ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบเก้า ผ่านกฎหมายบำนาญฉบับใหม่โดยไม่ต้องผ่านการลงมติของสภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั้งนี้รัฐบาลสามารถเอาตัวรอดจากการลงมติไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านได้อย่างเฉียดฉิวแต่มันสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนจำนวนมากและคะแนนนิยมของรัฐบาลที่ตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่การตัดสินใจเตรียมให้กฎหมายมีผลบังคับใช้จนกลายเป็นวิกฤตภายในประเทศครั้งใหญ่อย่างไรก็ตามมาครงให้สัมภาษณ์ต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดวิกฤตการประท้วงว่าการแก้ไขดังกล่าวจำเป็นต้องมีผลบังคับใช้ในช่วงสิ้นปีเรารอกันมานานแล้วนานกว่านี้จะยิ่งเลวร้ายแล้วการปฏิรูปมีความจำเป็นมันไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขซึ่งผมเองก็ไม่ได้อยากทำมันเท่าไหร่ขณะที่ผู้นำฝรั่งเศสยืนยันว่ารัฐบาลเคารพสิทธิและเสรีภาพของประชาชนที่จะออกมาประท้วงแต่มันต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายและประณามการใช้ความรุนแรงของผู้ประท้วงที่เผาทำลายทรัพย์สินสาธารณะ